เขาบอกที่ไม่ประกาศรัฐมนตรีคลังเพราะเชิญแล้วไม่ไม่มีใครกล้ามาหรือเปล่า
ก็จริง
แล้วเราจะรอ
มีส่วน
จะรอดไหมรัฐมนตรีช่วยมีอำนาจขนาดไหนในช่วงขาลอย หมายถึงท่านรัฐมนตรีช่วยคลังท่านสันติพร้อมพัฒน์เหรอคะอุ้ยท่านมีประสบการณ์นะทำงานมากับรองนายกรัฐมนตรีคลังมาสองปีแล้วนะ อืม
สันติพร้อมพัฒน์ เฮียมะขามหวาน
เพชรบูรณ์
จากเพชรบูรณ์ เดี๋ยวนี้ต้องเรียกด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สาขาวิชารถยนต์ไฟฟ้าจากลาดกระบังเชียวนะ ไม่ธรรมดานะ
อืม อืม
ด็อกเตอร์สาขารถยนต์ไฟฟ้าลาดกระบังที่ชื่อสันติพร้อมพัฒน์เคยประกาศ ต่อหน้าสาธารณะได้ยินกันทั้งประเทศ ผมพร้อม ถ้าตั้งผมเป็นรัฐมนตรีว่าการผมก็พร้อม
อืม
ผม ผ่านมาเยอะ
รองนายกหนึ่ง ขุนคลังสอง
ถูกต้องสิ่งที่อุตมะทำแล้วสำเร็จผมก็เห็น
เห็นหมด
สิ่งที่อุตมะทำแล้วล้มเหลวผมก็อยู่ในเหตุการณ์
อืม
ผมซึมซับทั้งสิ่งที่เป็นความสำเร็จและเป็นสิ่งที่เป็นความล้มเหลวดังนั้นผมมีประสบการณ์ผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นสินค้าพร้อมใช้
อืม
ผมเนี่ยยิ่งกว่าไวไวควิก
อืม
ไวไวควิกนี่
คลิกจริง
ฉีกซองแล้วยังต้องเติมน้ำร้อนผมเนี่ยนะสันติพร้อมพัฒน์ดรสันติ
ๆฉีกปุ๊บทำงาน
ฉีกปุ๊บเคี้ยวได้เลยไม่ต้องเติมน้ำร้อนด้วยผมพร้อมประกาศอย่างนี้สองครั้ง
ใช่จริงๆคุณสันติพร้อมใช่ไหม
ฮะ
พร้อมรับตำแหน่งใช่ไหม
ฮะ
ถามท่านนายกลุงตู่อย่างว่าพร้อมจะตั้งหรือยัง
ผมไม่สนใจอ่ะผมไม่สนใจว่าลุงตู่จะคิดยังไงผมสนใจว่าชาวบ้านเขาจะคิดยังไง
เฮ้ยลุงตู่เขาคิดลุงตู่เขาคิดนะเขาจะตั้งรัฐมนตรีคลังนี่ลุงตู่คิดเยอะนะ
คือลุงลุงตู่คิดว่า
อย่าคิดว่าลุงตู่ไม่คิด
ลุงตู่คิดว่าชาวบ้านเขาจะคิดยังไงใช่ไหม
ใช่ลุงตู่เขาคิดเยอะ
สุดท้ายก็กลับไปที่ชาวบ้านใช่ไหม
ถูกก็จะบอกลุงตู่ก็คิดด้วยเหมือนกันเขาไม่ใช่ว่าแบบเออชงอะไรมาก็กินตามนั้น ลุงตู่ก็คิดนะคิดหนักด้วย
เอางี้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคิดไงดรสันติพร้อมพัฒน์ดร รถยนต์ไฟฟ้าลาดกระบังเกมโม้ด้วยนะ สาขาวิชาที่ผมจบด็อกเตอร์มาเนี่ย
In trend มาก
ผมเพิ่งจบเมื่อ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 หกเดือนที่แล้ว รอแค่รับปริญญา
เออ
อินเทรนด์ใช่นะ
ใช่บอกสาขานี้ in trend มาก
แต่
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมด็อกเตอร์ต่อตระกูลยมนาถกำลังจะตรวจสอบอยู่ <laughs> สาขานี้กับคณะบดีเนี้ยเดี๋ยวเรารอดูติดตามด็อกเตอร์ต่อตระกูลดีกว่า
และรวมถึงอธิการบดีด้วย
เออ
และรวมถึงอธิการบดีด้วยและถ้าเผลอถ้าดรสุชชวีอธิการบดีลาดกระบังเผลอถ้าลงผู้ว่ากทม
เออกำลังติดตามอยู่
ใส่สีเสื้อพลังประชารัฐซวยแน่ดรชวีดอน
อืม
คืออย่างนี้ที่ลาดกระบังเนี่ยมันมันเคยมันเคยมีเรื่องนินทากันในอดีต
อ๋อเหรอว่า
นานมาแล้ว
ว่า
สมัยรัฐบาลไทยรักไทยยุคไทยรักไทยขึ้นหม้อ
อืม อืม
เขาก็บอกว่ามี มีสส มีนักการเมือง จากไทยรักไทยเฮโลกันไปอัปเกรดวุฒิการศึกษาของตัวเองที่ลาดกระบัง นำทีมโดยยุคนั้นนำทีมโดย
อ๋อ
ก็เฮียนี่แหละเฮียมะขามหวานนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เฮโลกันเข้าไปอัปเกรดวุฒิการศึกษาที่ลาดกระบังเขานินทากันมาครั้งหนึ่งแล้ว
อ๋อ
พอมาครั้งนี้เฮียมะขามหวานเจ้าเก่าโผล่อีก
เออ
โอ้โห
ประกาศชัดเจนจบปริญญาเอกด็อกเตอร์เรียบ้ร้อยต้องเรียกด็อกเตอร์สันติ
โอ ยตายตายตาย